เรียนอธิการบดี รองอธิการบดี คณบดี รองคณบดี คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่พิธีมอบหมวกและประดับเข็มแสดงชั้นปี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจพาณิชย์นาวี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ลำดับพิธีการสำหรับพิธีมอบหมวกและประดับเข็มแสดงชั้นปี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจพาณิชย์นาวี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีดังนี้ครับ พิธีมอบหมวกแก่นักศึกษาชั้นปีที่สอง โดยท่านอธิการบดี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลือเดชเกิดวิชัย พิธีประดับเข็มแก่นักศึกษาชั้นปีที่สาม โดยท่านอธิการบดี คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติ พิธีประดับเข็มแก่นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง โดยรุ่นพี่นักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชาธุรกิจพาณิชย์นาวี และการให้โอวาทจากผู้บริหารครับ
ลำดับแรก นายสรศักดิ์หลวงพนัน วัชรพงษ์โภคา นายอนุภาพพันธรัตน์ นางสาวณัฐธิดาพิลาศรี นางสาวกุลสตรีรางเดิม นางสาวกนกวรรณเจริญถาวรโภคา และนางสาววราลักษณ์ศรีสุพรรณ
เอกอะไรเอกอะไร ไม่ดังค่ะท่านผู้ปกครองบอกด้านหลังไม่ได้ยินนะคะเอกอะไรเอกอะไร